กันว่าสุดหล่อคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้าง เป็นแบรนด์เลนโซนะคะ ใส่เป็นกันชนเหล็กหลัง สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกหมูนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตถอดแมสออกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พานะคะ ทุกคนมาดูวิวสวยๆเลยพร้อมรถสวยๆ รุ่นนี้นะคะ คือรุ่น สี่ ประตูนะคะ XL Plus เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่นะคะ แต่งแบบไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าไปเน้นตรงช่วงล่างนะคะ แล้วก็ล้อแม็กกับยางนะคะ ที่ช่วงล่างเนี่ยจัดมาแบบเน้นๆเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง ลุยได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ ราคานะคะ คันนี้ XL Plus นะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ สเปคของเขานะคะ เป็นขับสองยกสูงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะอ่า คันนี้ที่ลูกหมูบอกว่ามิติรถเนี่ยเหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูกันว่าสุดหล่อคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ สิ่งที่ลูกค้านะคะ ติดแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็คือไฟตัดหมอกนะคะ จะช่วยได้เยอะเลยในเวลากลางคืน เพราะว่าปกติเดิมๆรุ่นนี้ค่ะ เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อ่า ด้านหน้าเนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะคะ Ford Ranger ก็คือใช้เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ หล่อๆ ดุๆแบบนี้เลย มาตามมาด้านข้างค่ะ แดดอาจจะเปรี้ยงนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวรีวิวเสร็จเนี่ย เดี๋ยวลูกหมูจะเอารถคันนี้ไปส่งให้ลูกค้า อ่ะ มาดูด้านนี้ค่ะ ยางนะคะ ลูกหมูให้เป็นยางนะคะ ฮันคุกนะ แต่ว่าเป็นยาง เอ็ม ที ค่ะ เป็นยางออฟโรดแบบดุๆเลยนะคะ ขนาดยางนะคะ ลูกหมูให้ไปที่ สองแปดห้า นะคะ ทับเจ็ดห้า นะคะ แต่เป็นขอบ สิบหก ค่ะ ตัวนี้ยางเนี่ยแก้มค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็นี่นะคะ แม็กเนี่ยลูกหมูให้เป็นแม็กซูดนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์เลนโซนะคะ งานไทยแท้ๆเลย ข้อดีของแม็กแท้เนี่ยคือจะมีลักษณะที่เบานะคะ แต่ว่าแข็งแรงทนทานค่ะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็บางคนถามว่าขนาดใส่ยาง สองแปดห้า เนี่ยแล้วไม่ติดซุ้มเหรอคะ คันนี้จะบอกว่าไม่ติดซุ้มนะคะ สาเหตุก็คือลูกค้าเนี่ยไปยกสองนิ้วมาค่ะ มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
ปีกนกนะคะจะใส่เป็นของ Profender ค่ะ ตีตาแบบนี้เลยมาพร้อมโช้คนะคะ สีเหลืองนะคะ ปรับได้สี่ระดับของ Profender ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เขาใส่ชุดยกนะคะ Profender นะคะ ที่ลูกหมูบอกว่าโช้คอยู่
ว่า
สอง แบบด้วยกันค่ะ จะมีสีเงินนะคะ หรือน้ำเงินที่เขาเรียกกัน แต่ว่าคันนี้ลูกหมูใส่เป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองเนี่ยข้อดีก็คือสามารถปรับได้สี่ระดับด้วยกันตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แล้วก็ อ่าเป็นแก๊สนะคะกึ่งน้ำมันนะคะ เดี๋ยวลูกหมู insert รูปให้ดูค่ะ
เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูใต้ท้องรถกันค่ะ โช้คเนี่ยเป็นของ Profender ใส่หน้าสองหลังสองนะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็จะให้ความนุ่มนวลนะคะ เกาะถนนหนึบนะคะสำหรับคนที่เปลี่ยนเลนบ่อยๆในโช้คตัวนี้เหมาะมากๆเลย แล้วก็สามารถปรับได้สี่ระดับตามความต้องการเลยชอบนุ่มขนาดไหนนะคะ ปรับได้เลยค่ะ แล้วเขายังทำงานระบบแก๊สกึ่งน้ำมันอีกด้วยค่ะ
สรุปง่ายๆนะคะ สเต็ปชุดยกของคันนี้นะคะ เป็นหน้าสองนะคะ หลังสามนิ้วค่ะ เป็นชุดยกของ Profender นะคะ ก็คือใส่โช้คนะคะ สีเหลืองเข้าไปนะคะของ Profender แล้วก็ปีกนกนะคะ Profender นะคะ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงค่ะ แล้วก็ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยก็ใส่ก้อนยกด้วยสำหรับลูกค้าที่บอกว่าอ่าถ้าพี่ใส่แหนบ Profender ได้ไหมลูกค้าค่ะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าลูกค้าเลือกก้อนยกแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ต้องใส่แหนบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็นแหนบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใส่ก้อนยกค่ะ ประมาณนี้ ต่อด้วยซุ้มล้อนะคะ ล้อดุขนาดนี้นะคะ ต้องใส่ซุ้มล้อเนี่ยที่มีขนาด หก นิ้วนะคะ ขึ้นไป คันนี้ลูกหมูใส่ หก นิ้วให้ลูกค้านะคะ เป็นแบบหมุด เพราะว่าจะได้รับกับล้อออฟโรดนะคะ มันจะดูใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันด้านนี้เลยค่ะอ่าลูกหมูใส่คิ้วกันสาดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะลูกหมูแนะนำเลยเป็นหน้า สี่สิบ นะคะ แล้วก็รอบ หกสิบ ติดให้แบบเซรามิกกันเลยนะคะ ก็คือจะกัน ยู วี ได้มากกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ มาต่อกันด้านหลังนะคะ ลูกหมูใส่เป็นกันชนเหล็กหลังนะคะ Outlander แต่ที่ลูกหมูขึ้นมายืนเนี่ย ก็คือจะให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่าที่ลูกหมูใส่เนี่ยลากจูงได้จริงนะคะ อันนี้ลูกหมูนี่เลย ยืนประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็คือจะใช้ติดทนนานกับตัวรถเลยนะคะกันชนตัวนี้สามารถลากจูงได้ สามจุดห้า ตันด้วยนะคะ
ก็ค่ะ
เสริมระบบความปลอดภัยนะคะ ลูกหมูติดเป็นกล้องหลังนะคะ แล้วก็กล้องหน้าให้ลูกค้านะคะ กล้องหลังตัวนี้จะเป็นกล้องถอยจอดนะคะ อ่า เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูกล้องหน้ากันค่ะ ตามมาเลย นี่นะคะ อาจจะมีสัมภาระลูกหมูนิดนึงนะคะ อ่ะ ในฝั่งของจอ Android นะคะ ลูกหมูติดให้เป็นขนาด เก้า นิ้วนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเดิมๆของรุ่น XL Plus เนี่ยเขาจะเป็นจอแบบเดิมนะคะ ซึ่งจะเป็นจอวิทยุนะคะ แต่ว่าลูกหมูติดเป็นจอ Android ให้นะ สัมผัสแบบไวเลย แล้วก็มีกล้องหน้านะคะ ที่จูนกับจอ Android นะคะ ก็จะแสดงบนหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ คันนี้รุ่น XL Plus เนี่ยแต่งถูกใจไหมคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ คันนี้ XL Plus สี่ ประตูยกสูง ใส่ชุดยก Profender นะคะ พร้อมยางนะคะ แก้มใหญ่ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า นะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมูขอพารถสุดหล่อคันนี้นะคะ ไปส่งถึงมือลูกค้าก่อน ใครที่สนใจทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ